เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ 77 ข้อใดมีการใช้ภาพพจน์ ภาพพจน์เนี่ยมีหลายแบบใช่ไหม แต่หลักๆเลยที่ข้อสอบออกบ่อยก็คืออุปมา ก็จะมีพวกอุปมา อุปลักษณ์ สัตพจน์ หรือว่าจะเป็นบุคลาธิสถาน โอเค อุปมาครับ ภาพพจน์อุปมาเนี่ยก็คือการใช้การเปรียบเทียบเนาะ keyword ของมันก็คือมันจะมีคำว่าเหมือน ดัง อะไรพวกนี้ อุปลักษณ์เนี่ยจะเป็นการเปรียบเป็น เปรียบเทียบเหมือนกันแต่ใช้คำว่าเป็นเลย อย่างเช่นกีฬาเป็นยาวิเศษอะไรอย่างนี้ใช่ไหม มันก็เป็นการเปรียบเทียบ สัตพจน์คือการเลียนเสียงธรรมชาติ ส่วนบุคลาธิสถานเนี่ยคือการที่สิ่งไม่มีชีวิตอะแสดงออกเหมือนสิ่งมีชีวิต ทำกริยาเหมือนสิ่งมีชีวิต เช่น ปีที่แล้วมันออกว่าความสำเร็จรอโอบกอดเธออยู่ ก็คือให้เธอพยายามนะ เพราะว่าความสำเร็จเนี่ยจะรอโอบกอดเธออยู่ ความจริงความสำเร็จมันโอบกอดใครไม่ได้เนาะ มันเป็นการเปรียบเทียบเอาก็คือเป็นบุคลาธิสถานนั่นเอง โอเค แล้วเรามาดูว่าข้อไหนที่มีการใช้ภาพพจน์พวกนี้บ้าง ข้อที่1 ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตนเกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา น้องยังไม่เจออะไรในข้อนี้เนาะ ข้อที่2 ม้าจอดหน้าท่าวัดพระเมรุข้าม ริมอารามเรือเรียงเคียงขนาน ก็ไม่ได้พูดอะไรก็แค่พูดว่ามันมีการกระทำอะไรบ้าง ข้อที่3 แสยงเส้นโลมาให้อาวรณ์ถึงดงดอนแดนบ้านการบุรี ก็ไม่มี ข้อที่4 มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารักมักเป็นผล ก็ยังไม่มี เกศาหอมฟุ้ง ดังปรุงจันทร์ จะทรงโฉมโนมพรรณอันใด อันนี้เนี่ยมีคำว่าดัง ดังก็คือใช้ภาพพจน์อุปมา เพราะฉะนั้นก็ตอบข้อที่ 5 ได้เลยว่าเป็นข้อที่มีการใช้ภาพพจน์ สรุป ภาพพจน์มีหลายประเภท อุปมา เช่นการเปรียบเหมือน ดัง ประมาณนี้ ถ้าอุปลักษณ์จะเป็นการเปรียบเทียบเหมือนกัน แต่ว่าใช้คำว่าเป็น สัทพจน์คือการเลียนเสียงธรรมชาติ และบุคลาธิสถานก็คือการที่สิ่งไม่มีชีวิตทำกริยาเหมือนกับสิ่งมีชีวิต
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้มีเป็นหมื่นคลิป แต่ตอนนี้มีไอติมอยู่แท่งเดียวนะคะ